ณ วัดพระธรรมกายอิบาราขิประเทศญี่ปุ่นครับ คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์ ด้วยการร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ซึ่งภัตตาหารเหล่านี้นะครับจะเป็นเรี่ยวแรงในการบำเพ็ญสมณธรรม อีกทั้งเป็นการสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นแก่สาธุชนทั้งหลาย เพราะทานที่ได้สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นเสบียงบุญติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้สั่งสมบุญจากภาวนามัยด้วยการสวดมนต์และก็ปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นช่วงเวลาของการใช้วันหยุดมาหยุดใจที่ศูนย์กลางกาย ให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง อีกทั้งยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้แสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านก็มีความปลื้มปิติในบุญนะครับที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันครับ